สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของโหน่ง Run&Onsound ครับ มื้อนี้ครับเป็นช่วงค่ำๆของวันที่ยี่สิบเก้าครับ กับประเพณีไทยแสก ที่ตำบลอาสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ มื้อนี้ครับเรารับงานเป็นงานประจำซอยครับ ซึ่งทุกปีครับ งานจะฮ้องว่างานบุญเดือนสามของชุมชนไทยแสกในจังหวัดนครพนม ซึ่งอยู่ในโตตำบลอาสามารถนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม มื้อนี้เรารับซอยซอยที่รับทุกปีครับ ก็คือซอยบุตรดีปฐมครับ มื้อนี้เรากะเอาชุดหกคูณหกขับมาลงเป็นอ่าเบสหกใบกลางแหลมหกใบนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามื้อนี้เขาเอาอย่างมาใส่งานนะครับ เนี่ยครับ เค <coughs> รื่องปรุงครับ เริ่มจากมิกเซอร์ครับ ก็จะเป็นตัวเดิม Soundcraft ยู ไอ สิบหก นะครับ แล้วก็เป็น Cross ดี บี เอ็กซ์ Direct พี เอ นะครับ เป็น cross ดิจิตอลนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะมีอ่า power amp power amp มื้อนี้เขาใช้อ่าแท่นเนี่ยครับ Audio Jockey เป็น สามพัน วี แซด ครับไส้ครับกลาง เออโทษทีครับไส้ครับเบส channel ละสองใบนะครับ เป็นเบสยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วดอกละห่ำสี่อ่าละห่ำไว้สี่นิ้วพันสองร้อยวัตต์ทางละสองครับ แหลมมือนี้ใช้อย่างครับแหลมใช้อ่า เอ็กซ์ แอล ซี ห้าสิบครับครับ เสียงแหลม เอ็น ที เอส ห้าหนึ่งศูนย์ ข้างละสามครับนี่ครับมาตินครับเพิ่งออกงานมือแรกเลยครับมาติน channel หนึ่งเป็นดอกเอ่อยี่สิบเอ็ดนิ้วไอบ้าไว้ห้านิ้วครับหนึ่งดอกไอบ้าไว้ห้านิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วหนึ่งดอกครับ อันนี้จะเป็นกลาง บี เอ็ม สามร้อย บี ครับข้างละสาม channel ละสามนะครับ channel ละสามก็จะมีเนี่ยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตู้กันครับ <coughs> มื้อนี้ใช้ บี วี ช่างน็อตยี่สิบเอ็ดนิ้ว ทั้งหมดหกใบครับ เป็นระห่ำอยู่สี่ใบ แล้วก็เป็นดอกกิฟเออโทษทีครับ เป็นดอกไอบ้าอีกสองใบครับ เป็นตู้ บี วี ช่างน็อตครับ รุ่นนี้เป็นฝาบนนะครับอ่าส่วนกลางแหลมครับ กลางแหลมจะเป็นตู้ช่างน็อตคือกันครับ เป็นตู้เมจิกหนึ่งคูณหนึ่งครับ แหลมเป็นห้าหนึ่งศูนย์ เอ็น ที เอส ครับ ดอกเป็น บี เอ็ม สามร้อย บี ครับ P Audio ครับนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เซตนี้ ซึ่งกับทีมงานมาติดตั้งไว้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ แล้วก็ทยอยเปิดให้ลูกค้า วันนี้ควบคุมผ่าน iPad นะครับ เดี๋ยวมาฟังน้ำเสียงกันครับว่า ตู้ บี วี ยี่สิบเอ็ด นิ้ว มันจะแมทกันดีบอกกับตู้ Magic ของช่างน็อตก็คือเป็นเป็นเซตของช่างน็อตทั้งเซตเลยครับ
น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอ้าย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มาหัวใจยังบ่มีให้โซ ยันแต่ตัวน้องมีงามคือเมฆเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาว
cross เบสนะครับ มาใช้ตัว Modify
นวล เฮ็ดจังใด
อี ซี สองศูนย์สาม
น้องสิลองเว้า
นะครับ พ่วง
เบิ่งก่อนนะ
สัญญาณจาก
มันเข้าใจ
main L นะครับ
น้องนี่ละบ้า
เป็นสาย Y หนึ่งออกสองแล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งนะครับ มาเข้า cross ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็ไปเข้า driver rack
ได้กับอายน้องสิเป็นพันยา
นะครับ เข้า driver rack ซ้ายขวา
เสเวลาอายจะมาคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า
นะครับ ซ้ายตัวนี้เป็นเบสครับ
เรื่องแม่เก่าน้องมีได้น้อยใจ
Martin สอง เอ็ม เอ็กซ์ สองหมื่นนะครับ
ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอ
Channel Channel หนึ่ง Channel สองเป็น ดอกไอบ้า
ย
ไว้ห้านิ้วนะครับพันห้าร้อยวัตต์นะครับพันห้าร้อยวัตต์สอง Channel ละดอกครับ Channel สามสี่เป็น
ยันแต่ตัวน้องมีงามคือเมฆเกาของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาวพูนพูนเฮ็ดจังใด
ดอกบี เอ็มสามร้อยบี Channel ละสามด่อกครับ เอ็กซ์ แอลสี่พันห้าสี่ร้อยห้าสิบ เป็นแหลมเอ็น ที เอสห้าหนึ่งศูนย์ Channel ละสาม
น้องสิลองเว้า
สามดอกคือกันครับ
เบิ่งก่อนนะ
เล่นสามทางนะครับ
มันเข้าใจน้องดีละบ้าว
เนี่ยครับ
ได้กับอายน้องเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องแม่เก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้อง
Main ที่เปิดเพลงยังไม่ได้ดันขึ้นสุดนะครับ
ซอย
ลบ สามจุดเจ็ด ดี บี ครับ ดี บี Master อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ครับบ่ได้เร่งเกินเกณฑ์ไปกว่านี้นะครับ
ไอมาเมียไอมาน้องเอ้ยให้น้องทำตัวเสยใสมันน้องบ่เคยหูกันบ่แม่นไอนั้นบ่แม่นไอนั้นยันเมียระดับอาเซียอาเฮียนำหน้าสำเมียบ่ยานมากลับฮอดบ้านสิถึกไม่ข้ามก็ตา เมียไอมาเมียไอมาน้องเอ้ยอย่าไปไกลๆได้ไหมน้องเคยจูงให้
ในช่วงตอนเย็นๆครับนะเบิ่งบรรยากาศ
เข้าใจ
งาน
ให้เมีย
ที่จะมีการเต้นแสก
ไปให้เมียไอไปก่อนนะ
เต้นสากกันนะครับ
คอยมาดื่มสุ